I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out.
สวัสดีพี่น้องตังหลายเออน้องเอจำไม่ได้เนี่ยไม่ติดตามคลิปเขาเขาเปิดคลิปต้องสสวัสดีไม่ใช่ใหม่สูงนี่เป็นไตสสวัสดีนี่เป็นลือ
ก็หนูดูหนูไม่ดูตอนต้น
เออข้ามตลอดนี่ตายอย่างนั้นแหละวันนี้นะคะจะพาไปทำบุญอีกแล้วเนอะก็บอกไปแล้วนะคะว่าอยากจะไปอีกสักรอบนึงก็ได้ไปจริงๆนะคะก็เอาผ้าห่มมาม่าแค่นี้นะคะไปทำบุญที่เดิม ที่เดิมคือที่ไหนนะ หมู่บ้านปะลองนะคะปะลองปะลองที่น้องเหมยไปคุยกับเขาที่รู้เรื่องนะไปคุยที่พูดภาษาไทยเป็นนะคะ ก็ เมื่อกี้ได้แพ็คแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะแต่ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วแพ็คมาม่าอยู่นะคะเพราะว่า มาม่าเนี่ยซื้อมาเป็นลังแล้วก็มาแยกนะคะเพราะว่า เอ่อ หมู่บ้านเขามีคนเยอะไงคะก็เลยแบบแยกๆกันนิดนึงนะคนละสิบห่อสิบห่อนะซื้อมายี่สิบลังนะคะ วันนี้แต่งตัวสวยกันทุกคนนะคะ วันนี้ไม่มีน้องกิ่งวันนี้ไม่มีน้องกิ่งนะคะมีน้องเอ หนึ่งสองสามสี่สี่ห้าคนนะคะน้องเอเสื้อชมพู จอม เท่นะคะวันนี้ใส่เหมือนจะไปขับมอเตอร์ไซค์เหมือนวันนั้นเลยนะคะ สาวไต้ลงเราใส่ชุดกระโปรงนะคะ ก็เมื่อกี้แพ็คไม่ได้ให้ดูนะคะรีบๆแพ็คค่ะรีบๆแพ็คแล้วก็รีบๆมาถ่ายให้ดูเนาะ ค่ะบายค่ะเจอกันตามปลายทางนะคะถ้าถ่ายที่บ้านไปนานๆกลัวไม่ได้ไปเห็นแบบ เอ่อ ไปคุยกับอะไรนะชาวปะลองนะคะก็เลยไป
ตั้งสวัสดี ก็ตั้งสวัสดี
โอ้ถึงแล้วค่ะโอ้เจอสาวไฟคาด้วยนะ <laughs> ใจเกาหลีนะ มาอีกแล้วทีหนึ่งนะคะมาอีกแล้วรอบมันถึงแล้วค่ะ ลงเลยค่ะ <laughs> สยมใจเกาไม่ใช่เกาหลีนะ เขามีอันผู้ใหญ่บ้านอยู่มั้งเนาะ ถามผู้ใหญ่บ้านนะว่ามีกี่เฮือนเนี่ย ไปถามที่ไหนไปถามหน่อยสิ เดี๋ยวดิไปถามจัง อ๋อ นี่นะคะสาวๆมีสิบ มีสิบหลังคาเรือนเหมือนที่บอกไว้จริงๆนะคะ
นี่น้องเอ็มมัดผม
เออเนี่ยซ้ายขวามันมีเด็กไง มันมีเด็กไง
อันนี้ปัน
ซ้ายขวามันมีเด็กเดี๋ยวไปดูสาวๆโอ้ เนี่ยเนี่ยไปดูเขาเปล่าเขาเปล่า
อีแต่ลูกลึก เอาเราไปก่อนไป แต่ไปก่อนแปลงไปฮะ
นี่นะคะ อันนี้บ้านผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะคะ
กูแล้วเว้ยเว้ย
โหมีลำโพงสปีกาเหมือน
ดอนดอนเออตามเออเว้ยเว้ยจ้าตามขอบแถวตะกละเตเตอี
รู้เรื่องไหมคะ แน่
อีลูกมือเรานั่นคืออียะดอนอีเออเราผ่านเยอะเลยเรา ได้บัวเราแต่ แต่ลูก
เขากำลังประกาศอยู่นะคะ ว่าให้มารวมตัวกันในที่ผู้ใหญ่บ้านนะคะ ทุกบ้านนะคะ กะกันได้ป่าให้สั่งป้าถุงไว้ <laughs> อ่านี่นะคะ รอคิวมีสิบคนนะคะ แล้วก็โอ้ยซ้ายขวามีเด็กหมดเลยนี่เตรียมแจกค่ะน้องเหมยเป็นตากล้องให้นะคะ
อองเด้
อื่นก็มาดูสาว เอาไว้เฮ็ดสังอ่ะเฮ็ดยูเนี่ย
เฮ็ดตอกอ๋อมัดอีหยังอีหยัง
อ๋อเฮ็ดตอก เฮ็ดตอก เปิ้นเฮ็ดอันนั้นน่ะซ่องปลา
อ๋อเปิ้นเฮ็ดอันนี้มันปอดนะ
อ๋อพอเปิ้นหลูมาจังไดก็เฮ็ดกะเปิ้นเฮ็ดขายกะ อันซ่องปลานั่นนะซ่องปลาโหใส่โคนั่นนะ
อ๋อเฮ็ดอ๋อแต่ว่านี่
อ๋อ
อันนี้เปิ้น
อันนั้นน้อยเปิ้นเฮ็ดไว้อะของลูกอ่อนเนี่ย
มีบ่
มีวะ ป้อชอบอะไรกันแน่
อ๋อคำเปิ้นเต้ยอ๋อ
ไผเฮ็ดไหนเฮ็ด ในพุ่นน่ะ
กำอะไรอะ
เออป้อชอบก็เดี๋ยว ป้อมันใหญ่นะมันเล็กเกินนะก็ อะไรเออ
กำถามเปิ้นด้วยนะ
เออเออ กำ อ่าแจกของแล้วนะคะ น้องไหวเป็น ถ่ายนะคะ หันมาหน่อยหันมาหน่อยหนึ่งสองสาม สาม <laughs> จำเลยอ่ะมาแทงนี้ เออ <laughs> เอาว่าติมาแทงกันนะ
อ๋อ
สาวไตหลงสาวไตหลง
ไม่เลงมี
ไม่มีใครแทงไหมเจอ
มีเงินมีคำมีเงินมีคำเป็นสะเพ
มีเป็นไม่เล่งอ่าค่ะ สิบหนึ่งใจสิบสิบแล้วอันนั้นเป็นของคนเดียวกันมั้ง ถ่ายปุงถ่ายปุง ถ่ายปุงอ่ะ
ก็ไปจี ทั้งเหนือ
เดี๋ยวก่อนนะคะถ่ายรูปพอถ่ายเก็บภาพก่อนนิดนึงนะคะ นี่นะคะภาษาที่ให้พรให้พร
มีเงินมีคำมีเป็นสะเพ
อ๋อค่ะขอหือเหมือนดีว่าค่ะป้าป้าเป็นแต่มาแทมาแจกแทน
เป็นสะเพมีเงินมีคำ
อ๋ออันนี้เป็นหมอกำไต้ในอุบไงไปตั้งปูนเขาหมอหนออ่าเขาหมอกำมันเนี่ย อันนี้อันนี้บนว่ายินดีหลายๆกำอันนั่นเปิ้นว่าจื้อปะลอง
อันเยอะเพิ่นว่า
ลงเนาะ อาเจอ
อืม เยอะ เงินน้ำอ่ะ
เงินนะ
แม่เลงมีเงินมีคำเป็นสะเทมีรวยเงินอ่ะ
อ๋อค่ะขอเหมือนที่ว่านะคือมันมีน้ำหนัก
แหละยา จากไทยอ่ะลูก
ได้พรแล้วได้พรแล้ว
นางเอกก็ปิ้ง
นางเอกนะคะ
มันน่ารักเลย
มาดิไทยปรุงอ่ะมันไทยแหละ ไปอยู่ตั้งหลังเปิ้นกันเลยเหรอ ป้อทับปงอ่ะ กำเนอร์กำเนอร์ถ่ายปงกำอ่ะ แป๊บเดียวเอง ไม่ได้ถ่ายกันนะ
เนี่ยไม่ได้ถ่ายเลยนั่น
อ่ะจับกล้องไว้ระวังเด็กหน่อยนะ อ่ามามาเลยค่ะมาถ่าย อ่าอะไรอะไรอ่ะเออเดี๋ยวถ้านั้นก็เซ็นเซอร์ก็ได้เด็ก ทางโน้นนี่เยอะเกิน โหอันดีเมื่อไกลว่าอันน้องว่าอันเป็นเฮ็ดซองเขาอะไรซองน้อยๆนั่นนะ
สองคือ
อันเป็นป้านั่นนะ
อ๋อคืออะไรที่นั่น
โอ้อันนั้นใหญ่แน่น้อย
มีอยู่อ่ะ
อันนี้น้อยอ่ะ
น้อยน้อยหรือน้อยน่ะ
อันนี้มันมูเซอร์เขาเฮ็ดนะ
ของของลูกอ่อนนั่นน่ะ
อ๋ออันทีทีมันมูเซอร์เขาเฮ็ดนะ มันทีทีมแย่เขาเรียก
เออ
เออมันดิ่มเนี้ยมันดิ่มห่างอย่างนี้เลยนะ
จ้าจ้า
ตัวของลูกอ่อนนั่นน่ะข้างไรข้างไรไว้นะ
นี่ว่ามีกะ
อย่างนี้ที่ไหน
อ๋อมี <laughs> อันนี้ใหญ่ละเอากับไว้อัน
อันนี้ใหญ่
อันนั้นเอาไว้ใจเขากาดีทางที่ไหน <laughs> อันนี้มันใหญ่เกิน
ไม่ถึงขนาดไม่มาแทง
อ๋อค่ะ
มาเลยค่ะ
เมื่อค่ะ
เออ เออประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
เหมือน เออเออ ใครเก้าอี้แต่ว่ามันเป็นไม้ใช่ไหมแล้วก็
อ๋อใช่ไหม
น้อยเลยนะอีกหนึ่งก็เลย
อ๋อ
มันมีหนอ
ยังไม่เฮ็ดจะได้เนาะ
วันหลังวันหลังวันหลัง
<laughs> มันบังได้มาแห่งกัน เมื่อเนอ <laughs> ค่ะ เฮ้ย คือ ต้องไปอีกที่หนึ่งนะคะก็เลยแบบ
นาย
ก็เลยแบบไม่ค่อยอันนั้นนะคะต้องรีบไปรีบมาอีกแล้ว เพราะว่ารีบมาแจกของ
ได้มาซะ
โอ้ยแค่ไข่นี่ก่อนก็ไหนนี่
ไวๆเนาะ
เป็นไข่จีเนี่ย
ฮ่าเมื่อค่ะ อ๋อค่ะ <laughs> นี่นะคะก็จะไปทำบุญข้างในวัดอีกเนาะ ไม่ได้เดินชม หมู่บ้านอีกแล้ว ไม่ได้เดินชมหมู่บ้านอีกแล้วเด้อ อยากเดินชมหมู่บ้านนะคะแต่เดินไม่ได้ <laughs> ร้อนมากๆค่ะ ไปในวัดอีกโอ้วันนี้เขามาวัยรุ่นมาเที่ยว ตรงนี้ก็ วนมาที่ มูเซอร์เออ น้องเออะไรนะที่เนี่ย กำมันกำมันหมอกำมันใกล้ไปรุ่นนั้น เขาสื่อสารไม่รู้เรื่องไม่เหมือนเออ ไม่เหมือนหมู่บ้านเออปะลองเลยนะคะ ลาหูลาหูพูดภาษาพม่ายากมากนะคะ อันอันเฮิร์นอันนี้นี่มีสามสิบห้า เมีย ห้าสิบ โอ้ห้าสิบอ่ะตรงนี้นั่นมา เออยังก็ไม่รู้นะ
แต่เองแต่เองจะย่าคอละละเลยดาเพิ่น
มาให้เรียกมาแล้วนะคะ
เขาเขาเขียนมาม่า
มาม่าก็ยังนะ
พอผมไม่เข้าหันก็มีผม
เหลือมาม่านะคะแจกมาม่าค่ะแต่ผ้าห่มนี่ไม่เพียงพอแต่จะไปแจกที่แบบบ้านที่แบบ ไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะจะไปเอาให้ตรงนู้นเนาะบ้านแบบเป็นไม้อย่างนี้ก็น่าจะแบบทันสมัยนิดนึงเขาน่าจะมีเอ่อมีอยู่นะคะก็เลยแบบจะหาแบบบ้านที่แบบเป็น มุงด้วยหลังคาแบบกระต๊อบแบบที่มันแบบไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเอาไปแจกทาตามถนนนะคะตอนนี้ก็ เรียก ไปเรียกเขามาแล้วเดี๋ยวรอดูนะคะ อ่าค่ะตอนนี้มีสามสิบเก้าหลังคาเรือนนะคะก็ จะ ให้ตั้งให้เรียงแถวนะคะแต่ เดี๋ยวเด็ก ถ่ายทางนี้ดีกว่านะคะอาจจะไม่เห็นแต่ว่าเด็ก
เดี๋ยวมันนอนเศร้าเก่าเนาะอ่อนแต่ สามสิบเก้า
เนี่ยถ่ายก็เหลือสิบหก <laughs> โอ้ย ได้ว่าก็มันกับเขาดู <laughs> นี่นะคะเรียงแถว เด็กเด็กเด็กมันเกี่ยวไหนล่ะ อะไรคะจะ นี่เด็กอันนี้เด็ก
จ้า เอาบุญจ้า
อาโบอีจ้ามาแล้วนะเออาโบอีจ้าเขาบอกว่าขอบคุณนะคะเขาบอกว่าขอบคุณอาโบอีจ้า รอบที่แล้วมาก็อาโบอีจ้า
อันนี้สามอัน
ตะโปนตะโปรูปร่างเขานะคะ
อ๋อลูกนะ
รูปร่างเขามันอยู่ไหม
อันนั้นคำอยู่เฮ้น
อ่าฮะ ที่ที่สุดที่สุดเลยแหละที่ที่สุดที่
นี่นะคะมาม่า เดี๋ยวผู้ใหญ่ไม่มีแล้วจะเหลือแต่เด็กๆนะคะ อ่า ถ่ายเยอะไม่ได้นะคะเด็กๆแล้วเด็กๆแล้วไม่มีผู้ใหญ่แล้วนะคะมีเด็กๆแล้วไปช่วย แจกดีกว่านะคะเพราะว่า นี่ยังเหลืออีกนะคะ มีสามสิบเก้าหลังคาเรือนนะคะท้ายท้ายสุดก็พ่อแม่เขาไม่อยู่บ้านก็เลยแบบเด็กๆเขามารับแทนพ่อแม่นะคะก็เลย ถ่ายไม่ถ่ายนะคะไม่ถ่ายให้ดูเนาะ โอเค ไปแล้วค่ะแยกย้ายแล้วนะคะ ก็ มาไวกลับไวค่ะเพราะว่า ตอนนี้ถ้ากลับไปตรงนี้นะคะน้องเหมยก็ต้องไปหาสาวเชียงตุงจะเป็นใครนั้นรอดูรอติดตามนะคะ ก็เอ่อได้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะก็ เรียกมาแต่เขาไม่มานะคะก็เลยแบบต้องรีบกลับแล้วก็พาเขาไปเที่ยว นะคะไปค่ะ ไปต่อไปก็แบบตามถนนตามทางนะคะถ้ามีแบบ บ้านที่อันนั้นก็เอาผ้าห่มแจกตามทางนะคะเราดูว่าจะมีหรือเปล่า ก็แจกตามถนนที่หมู่บ้าน
เอาป้าเขาหายไปเมื่อกี้ หายแล้ว
อาบู
อ๋อนี่นี่นี่
เฮ้ยนี่ อันนี้ แจกตามแบบถนนที่มันแบบเป็นบ้านแบบไม่ค่อยมีอะไรนะคะแจกเหลือผืนเดียวนะคะหมดแล้วมาแบ่ง มาม่าค่ะผ้าห่ม เอาค่ะ <laughs> มือค่ะ ไป
อาเจ๊
ไปค่ะ ยังไม่ปิดใช่ไหม
เอาวันนี้น้องเอสวยนะ
นี่นะคะสองคนนี่สวยค่ะชมพูชมพูค่ะ สวยมากค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะคะเนี่ยหญ้าก็เป็นแต่ขี้ฝุ่น อ่าไปค่ะป้ายต่อไป คือมันเหลือแค่ ผืนหนึ่งผืนเดียวนะ
อีกหลังหนึ่งนะคะ
วันสุดท้ายค่ะไม่มีแล้วนะคะผ้าห่ม ถ่ายข้างบนก็ได้
แม่เนาะ
อ๋อ
เราเน่นะ
ประมาณล่ะ
อะค่ะ
อ๋ออาคาเอาเป็นอาคานะคะ
อ่า
ไปแล้วหมดแล้วสุดท้ายแล้วอันนี้เนี่ยกระแจกต้องพูดว่าอะไร อ่า ตอนนี้ก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ กินข้าวเรียบร้อยเพราะว่ายังไม่ได้ทานข้าวไป ตอนเช้าก็กินแค่แบบ เอออะไรนะกาแฟกับปาท่องโก๋นะคะ ก็เลยแบบหิวข้าวมากก็เลยไม่ได้ไปนานนะคะ ต้องรีบกลับบ้านนะคะ แบบหิวข้าวนะคะก็เลยแบบ แจกแจกแจกเพราะว่าต้องแจกสองที่นะคะ แจกแจกแจกแล้วก็ไม่ได้พูดคุยเลยแจกอย่างเดียวแจกแล้วก็กลับ แจกแล้วก็มาอีกที่นึงแล้วก็แจกเอ่อแจกสองที่แล้วก็แจกตามถนนสองที่นะคะ แล้วก็เดินทางกลับนะคะ ก็ ไปแจกของจริงๆค่ะ ไปไวมาไวนะคะ ไม่ได้ไปแบบสัมภาษณ์สัมเบิดไปดูวิถีชีวิตนะคะ เพราะว่า ไปด้วยกันหลายคนเนาะไม่ได้ไปอ่าส่วนตัวนะคะ ก็เลยแบบไปแบบลิ่งรีบลิ่งรีบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไปเองอะไรอย่างงี้ก็จะอยู่แบบ อยากอยู่อยากกลับตอนไหนก็ได้ แต่ว่าตอนเนี้ย คือไปกับพี่เขยไปกับ เธอคามไปกับอ่าน้องเอกับจอมอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็มีธุระต่างมีธุระกันนะคะ ก็เลยแบบ อ่ะจับเอาเก็บภาพได้นิดนึงก็ว่านิดนึงเนาะก็เลยเอามาฝากให้พี่ๆได้ดูเนาะที่มีเด็กๆก็จะเซ็นเซอร์อะไรให้ดูนะคะ อ่า ตอนนี้ก็จะเดินทางไปหาสาวๆเชียงตุงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกลับไปเอา รถที่บ้านก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่บ้านพี่เขยเนาะก็จะกลับไปบ้านไปเอารถแล้วก็ไปรับสองสาวไปเที่ยวหาสาวอินนะคะ อินอินทักขิเหล็กนะคะเขาก็ทำช่อง YouTube อ่าก็เคยเจอกันที่ เอ่ออะไรนะ ไปรวมตัว YouTube YouTube ที่เชียงตุงเนาะก็เลยรู้จักกันก็เลยจะพาเขาไปเที่ยวตรงนู้นเนาะแล้วตอนเย็นจะพาเขามากิน เอ่อของกินที่บ้านพี่เขยไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูเขาเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆสั้นมากนะคะ ก็ ขอบคุณพี่ๆที่ให้กำลังใจน้องเหมยนะคะ ก็จะรีบไปแล้วรีบมากค่ะ คลิปนี้รีบมาก คลิปนี้สั้นมากสิบกว่านาทีเองนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเหมยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปตาม ดูสาวๆเชียงตุงคลิปหน้า อี พี หน้าเลยนะคะบ้ากลับบ้านไปเอารถก่อนนะคะ เสื้อผ้าก็ไม่เปลี่ยนละ เพราะว่ามันเย็นแล้วนะคะ เสื้อผ้าก็จะไม่เปลี่ยนนะแต่จะใส่อย่างนี้แล้วก็ออกไปเลย เดี๋ยวกลัวมันสายนะคะ เดี๋ยวไปไหนไกลไม่ได้นะ ก็เลย ช่างมันไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ มอมแมมทั้งวันแล้ว เพราะว่าปีนแต่ขี้ฝุ่นแบบถนนแล้วก็ลงขึ้นลงขึ้นลงอะไรเงี้ยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไปค่ะ บ๊ายบายนะคะ ไปหาสาวๆแล้วนะคะ ตามต่อ อี พี หน้านะคะ อยากเจอสาวเชียงตุง YouTube เชียงตุงนะคะสองคนนะคะ
Hey, I do it for love. I do it yeah. I put on for my city, you know I always.